เอออยู่ในห้องพิเศษเนี่ยอืม
ช่วงเช้าตรวจคนไข้นอกก่อน
เออโอเคลูกนะ
เหรอ เออ
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พูดสิอย่า ฮะ
ฮัลโหล ใจ
อ๋อยังเลย นี่เขาคุยแล้วผ่ายังเขาบอก เออ ได้ยินเปล่าลูก เออ ฮัลโหล
ไม่ได้ยิน
เนี่ยป้าทอนมาอยู่มาเยี่ยมอยู่เนี่ยป้าทอน
ที่สะพานพระราม8นะพี่นะ
ไหน
เนี่ย
สะพานเจษฎาบดินทร์ เนี่ยสะพานเจษฎาบดินทร์ เราไปข้ามกันนะ
ค่อยพูด
อ๋อนี่ติดแม่น้ำเนาะ
อ้อมดิ
ค่อยพูด
ฮะ อันนี้สะพานเจษฎาบดินทร์
อืม ติดแม่น้ำนี่
ตึกนี้18ชั้นนี่ส่วนใหญ่เป็นห้องพักผู้ป่วยซะเยอะนะ
อืม
ตึก
เอออ่ะนั่งพักผ่อน
สร้างน้อยไปน่าจะสร้างสัก40ชั้น
นั่งกินข้าว ฮะ
มันอยู่ในเมืองอะนะไหนๆสร้าง
เออ สร้างได้ที่เกาหลีมันสร้างตึกที40 ชั้น
เอออยู่หลายคนนะ เชอรี่เชอรี่มาแล้ว
สร้าง40 ชั้นแล้วก็อยู่กันเข้าไปดิ
เออมาถึง
ที่มันน้อยไงในเมือง
ยังไม่เข้าห้องผ่าเลยเนี่ยเที่ยงครึ่ง
รอหมอมา
เนี่ยรอไปตรงนี้ก็มีที่ว่างอยู่นะบ้าน
แล้ว ไม่รู้
เนี่ย
ขนาดหมอนัดนะเนี่ย
ถ้าซื้อก็ได้ดูแล้ว
ก็ อีกหน่อยก็ซื้อหมดอ่ะอีกหน่อยก็ซื้อหมดอ่ะเหมือนโรงพยาบาลศิริราชอ่ะ
บ้านเก่าๆอืม
ขยายไปเรื่อยๆ เมืองไทย
ถึงแล้ว
พวกนี้เขาไป
มัน
ถึงตั้งแต่ 5 โมงแล้ว
อยู่ข้างนอกได้ไง คนพวกนี้มันอยู่
คนย้ายได้
คนเดียว
อย่างนี้ลำบากดูแล้วลำบากนะน้ำท่วม